รวบเครือข่ายปล่อยเงินกู้ค่ะเรียกเก็บดอกเบี้ยโหดเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมค่ะนำโดยพันตำรวจโทรัฐมนตรีพันชูกลางค่ะร่วมกันจับกุมนายสิทธิพงศ์นะคะหรือโอ๊ตอายุ 27 ปีค่ะซึ่งต้องหากระทำความผิดฐานเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้พฤติการนะคะสืบเนื่องจากเมื่อปลายเดือนเมษายนค่ะได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่ามีกลุ่มนายทุนนะคะปล่อยเงินกู้นอกระบบและเรียกอัตราเกินกฎหมายกำหนดค่ะโดยนายทุนเนี่ยมักจะมีพฤติการโหดเหี้ยมข่มขู่ลูกหนี้และกระทำการโดยไม่เกรงกลัวค่ะจากการสืบสวนทราบว่าได้มีผู้เสียหายนะคะติดต่อขอกู้ยืมเงินนอกระบบจากบุคคลตามนามบัตรนะคะที่ใช้ชื่อว่าโจนาธานเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทโดยได้ทำสัญญาผ่อนชำระหนี้ค่ะพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินจำนวน400 บาทต่อวันโดยจะชำระเนี่ยต่อเนื่องเป็นเวลา30 วันค่ะแต่ต่อมาเนี่ยผู้เสียหายได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากขาดสภาพคล่องทางการเงินและมีภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวมากขึ้นจึงไม่สามารถหาเงินมาชำระใช้หนี้นอกระบบได้ค่ะเมื่อผู้เสียหายขอเจรจากับผู้กู้นะคะกลับถูกข่มขู่และเกรงว่าจะได้รับอันตรายค่ะประกอบกับทราบว่าแก๊งปล่อยเงินกู้นะคะมีผู้ร่วมขบวนการจำนวนหลายคนค่ะผู้เสียหายเนี่ยจึงมีความประสงค์ที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบและดำเนินการช่วยเหลือจากกรณีดังกล่าวค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมค่ะได้ดำเนินการสืบสวนติดตามแก๊งปล่อยเงินกู้โดยขณะลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะพบผู้ต้องหานะคะตะโกนเรียกชื่อผู้เสียหายและบอกให้นำเงินกู้นะคะและดอกเบี้ยมาชำระเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้เข้าตรวจสอบนะคะจากการสอบถามผู้ต้องหาเนี่ยรับว่าตนเองมาเก็บดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบแทนนายโจนาธานจริงโดยได้รับการว่าจ้างมาจากนางสาวเก๋ค่ะโดยทั้งสองนะคะให้ตนมาเก็บเงินจากผู้เสียหายและลูกค้ารายอื่นๆซึ่งสำหรับรายละเอียดนะคะการเรียกดอกเบี้ยจะคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ20 บาทต่อ30 วันหรือคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ20 บาทต่อเดือนหรือร้อยละ240 บาทต่อปีค่ะ